ครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Mr. Momoro นะครับ วันนี้จะมาสอนมายากล เหรียญเสกเหรียญเข้ามือนะครับโอเค เดี๋ยวให้คุณดูที่มือก่อนนะครับ นี่มือผมไม่มีอะไรเลยครับ ครับหนึ่งสองฮึบ ขยำทีนะครับ มีเหรียญ10 บาทออกมา ดูทีนะครับดีแพร โอเคผมจะเฉลยนะครับ ที่ผมทำได้เนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรฮึบ มีเดียวมาเนี่ยเพราะว่าผมไปเอาไปสอดที่ใต้ นี่ เสร็จแล้วคุณเบมือครับอย่าให้เห็นครับครับแค่นี้เราก็จะได้เหรียญแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะทำเหรียญตกลงมา เนี่ยอันเนี้ยช้าๆนะครับช้าๆหนึ่งสองฮึบ นั่นแหละครับแต่ว่าคุณต้องทำเร็วๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูว่าไม่มีอะไรเนี่ยแต่ว่านิ้วโป้งบังอยู่โอเคเนี่ย หนึ่งสองฮึบ กำมือถ้าทำเร็วๆมันก็จะ จับติดยากนะครับมือนี่ โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับแต่สำหรับวันนี้บายครับ